ถ้าเราจะหยิบน้ำสักแก้วมาเนี่ยมีคนยื่นให้น้ำให้คุณคุณรู้ได้ยังไงว่าน้ำนี้สะอาดแล้วคุณกล้าดื่มไหมทุกคนต้องการน้ำสะอาดมากๆสังเกตไหมคะว่าเมื่อก่อนเรามีน้ำดื่มบรรจุขวดกี่ยี่ห้อเองแล้วตอนนี้นะคะมีกี่เจ้าเวลาที่เราพูดถึงปัญหาของน้ำทุกคนมักจะพูดถึงว่าน้ำไม่พอน้อยคนมากที่พูดบอกว่าแล้วน้ำคุณภาพมันใช้ได้ไหมเวลาที่เราบอกว่าธรรมชาติเราอยากเห็นภาพพื้นที่สีเขียวสวยแต่เผอิญว่าช่วงขับรถไปอะค่ะจุดอะไรอะอยู่ลำน้ำข้างๆมันเป็นลำน้ำนะคะที่มันไม่ได้ใหญ่มากผ่านตามร่องเขาเขาเอาหินมากั้นนะคะฝั่งหนึ่งที่เป็นต้นน้ำกั้นหินอีกชุดหนึ่งนะคะก็จะเป็นแอ่งในลำน้ำ แล้วก็เอาสารเคมี ไปผสมในลำน้ำตรงนั้นภาพที่เห็นเป็นเรื่องของการผสมสารเคมีที่จะพ่นให้กับแปลงข้าวโพดนั่นแหละน้ำเหล่านี้คือน้ำที่ไหลไปตามลำน้ำแล้วไม่ไกลจากนั้นก็เป็นจุดสูบน้ำจากลำน้ำนั่นแหละเข้าอ่างน้ำสำหรับผลิตประปาให้หมู่บ้านแล้วจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะสามารถแก้ปัญหาในแง่ว่าทำยังไงไม่ให้สารเคมีนั้นเนี่ยไปสู่ลำน้ำได้ วิธีที่ทำสำหรับชาวบ้านมาช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องสารเคมีตกค้างในแหล่งน้ำต้องเป็นเทคโนโลยีที่ง่ายแล้วทำได้เลยก็คือเรื่องของการใช้พืชในการกำจัดสารเคมีตกค้างตรงนั้นคือส่วนหนึ่งที่เราได้ทำงานวิจัยร่วมกับทาง University of Portsmouth แล้วเราก็พบว่าพืชหลายชนิดในบ้านเราเนี่ยสามารถใช้งานเป็นแนวกั้นเพื่อไม่ให้สารเคมีเนี่ยเข้ามาสู่แปลงของตัวเองเช่นต้นแฝกนะคะหญ้าแฝกเนี่ยต้นอ้ออ้อน้อยอันนี้ยิ่งประสิทธิภาพสูงเลยงานวิจัยของเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ในแง่ของการออกแบบเชิงวิศวกรรมในการที่จะเอาพืชเหล่านั้นเนี่ยมาใช้เป็นแนวกั้นเพื่อไม่ให้สารเคมีเข้าสู่แปลงเกษตรอินทรีย์จากงานที่เราเคยเจอในพื้นที่เราพยายามที่ช่วยชาวบ้านในการแก้ปัญหาเรื่องสารเคมีตกค้างเราแนะนำเขาให้ใช้ถ่านกัมมันเป็นถ่านกรองน้ำอะค่ะเมื่อถ่านกรองน้ำใช้ได้ระดับหนึ่งเขาก็จะเต็มประสิทธิภาพแล้วจะต้องมีการเปลี่ยนเสียงสะท้อนจากชาวบ้านกลับมาที่เราต่อว่าอาจารย์ถ่านมันแพงถ้าอย่างนั้นเราทำไบโอชาไบโอชามีลักษณะคล้ายถ่านแต่ไม่เหมือนถ่านซะทีเดียวแต่เป็นเทคโนโลยีที่ชาวบ้านทำได้เองตอนนี้งานของเราเนี่ยวิ่งไปจนถึงในระดับที่ มีการถ่ายทอดส่วนหนึ่งละเป็นเตาเผาที่สามารถเผาไบโอชาให้ชาวบ้านได้ เวลาที่เราไปซื้อเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองน้ำสารพันชนิดเลยกระบวนการข้างในเนี่ยตัวไส้กรองอ่ะไม่เหมือนกันเลยระบบก็ไม่เหมือนกันงงจนกระทั่งจะซื้ออะไรดีเวลาถ้าเข้าไปดูกลไกในการกำจัดจริงๆนะคะหลายอันในนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการกำจัดสารเคมีตกค้างเลยด้วยความที่พื้นฐานที่ทำมาตั้งแต่แรกคือทางด้านนาโนเทคโนโลยีที่เราทำเราทำไส้กรองนาโนไม่ได้หมายความว่าเรามาทำไส้กรองใหม่เลยแต่เอาไส้กรองที่มีใช้งานอยู่แล้วทำยังไงให้วัสดุนาโนเข้าไปอยู่ในไส้กรองตัวนั้นแล้ววัสดุนาโนตัวนี้แหละที่เป็นตัวช่วยในการกำจัดสลายสารเคมีให้มันหมดไปได้ตรงนี้คือสิ่งที่เราทำกันขึ้นมาใหม่เพื่อที่ต่อยอดในแง่ของ ระดับอุตสาหกรรมแล้วก็สามารถใช้ได้ในครัวเรือนเพื่อให้แน่ใจได้ว่าตรงนี้มันสามารถกำจัดสารเคมีได้จริงตอนนี้มีอุตสาหกรรมที่เข้ามา รวมทั้งอุตสาหกรรมที่เขาทำไส้กรองน้ำเซรามิกตั้งแต่แรกเลย ที่เข้ามาร่วมงานกันกับเรา เนื่องจากว่าไส้กรองน้ำที่เราทำเนี่ยเป็นไส้กรองน้ำที่สามารถต่อยอดได้ แล้วใช้งานได้กับตัวชุดกรองน้ำหลากหลายประเภทมากๆ งานวิจัยนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้หญ้านะคะป้องกันพื้นที่แหล่งน้ำดิบ ตรงนั้นต้องการการมีส่วนร่วมของชุมชนในการแก้ปัญหา ระบบประปาเราต้องการการทำงานของอบต อปท องค์กรการบริหารส่วนท้องถิ่น ในการเข้ามาร่วมแก้ปัญหาเรื่องของประปาชุมชนให้ภาครัฐ แต่ในแง่ของนวัตกรรมไส้กรองน้ำนาโน เราต้องการผู้ประกอบการรับตรงนี้ไปแล้วก็ ถ่ายทอดเทคโนโลยีและทำให้มันเกิดขึ้น การร่วมมือการช่วยกันนั่นคือสิ่งที่ทางแก้ปัญหาให้ดีที่สุด แต่การที่จะมองพอยไปว่ามันหน้าที่ของใครไม่ได้ทำให้เกิดการแก้ปัญหาเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของน้ำ เรื่องของสารเคมี เรื่องของอาหารปลอดภัย ทุกหน่วยงานภาครัฐต้องช่วยกัน มากกว่าที่บอกว่าเป็นความผิดของใคร